คือน้องคันคือบ่ปลูกบ่ปลูกผักเองซะ
น้องบ่นี่มีบ่อนเฮ็ดเด้น้องก็เลยบ่ได้ปลูก ถ้าน้องมีบ่อนเฮ็ดน้องก็สิปลูกอยู่ผัก
โอ้บ่
ปลูกเอาไว้กินสบาย
บ่มีดินบ่
โดย
อืมมันก็ลำบากอยู่เนาะซ้ำซ้ำปลูกผักนี่ก็บ่ได้บ่ดินน่ะ
บ่ได้
เป็นสวนอืม
มาเด้อมาเด้อหิวข้าว
มาเด้อมากินตำบักหุ่งเด้อ
มาเด้ อกินตำบักหุ่งเด้อ
เอา
ชาวไทยหิวข้าวเอาต้นนะ
สบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อ พบพ้อกับบ่จอยเช่นเก่าเช่นเคยท่านผู้ชม มาบ้านน้องคันเด้อท่านผู้ชมเนาะ อ่า อี พี นี้มากินข้าวเที่ยงที่บ้านน้องเพิ่นท่านผู้ชมเนาะอ่าเพิ่นมีเมนูหยังให้กินเดี๋ยวไปติดตามรับชมกันเลยเนาะน้องเพิ่นก็ ครอบครัวน้องเพิ่นก็มีแต่สามคนมีพ่อมีอ้ายแล้วก็มีน้องคันเนาะน้องคันนี่แม่เสียตั้งแต่น้อยแล้วท่านผู้ชมบ่จอยเลยอยากนำเสนอความเป็นอยู่วิถีชีวิตของสาวลาวคนนี้ให้เบิ่งเนาะท่านผู้ชมเนาะเรามีน่ามีชีวิตที่น่าสงสาร เห็นแล้วก็เราอยากนำเสนอเนาะท่านผู้ชมเนาะ โอเคเข้าไปหาน้องเพิ่นเลยท่านผู้ชม พี่อยู่หลังบ้านพี่ จ๊ะเอ
โอ้ย
สบายดีน้องคันสบายดี เอฟ ซี ก่อน
สบายดี
โอ้เอาแล้วบ่หุงนะ
เอาแล้ว
ไวเนาะ ใส่กกมานะ
อันเด้
โอ้ท่านผู้ชมท่านผู้ชมต้นบักใหญ่บ่อยู่พุ่นเห็นแต่ใบมัน เอาเอามักใหญ่นี่เนาะ ตำบักหุ่งบ่
โดย
ตำบักหุ่งมีเนี่ยกับแก้มอยู่บ่
ก็บ่มี
ปีหน้ามาพี่เด้อเออปีหน้า ไหลมาเอาก่อน มีไผเนี่ยมากินนำล่ะ
มีน้องทวน
น้องทวน
โดย
น้องม่อมเด้
น้องมอมเราอยู่เรือน
บ่ได้เอิ้นเอาบ่
จักหน่อยก็ไปเอิ้นเอาเฮ็ดก่อน เฮ็ดปอกแล้วหมูก่อนจะไปเอิ้นลาว
อ่า
เมื่อกี้นี้เขาเห็นเด้เขาเห็นน้องมอม
เห็นบ่ เห็นไผเกาะ
เห็นน้องมอม
อืม
แต่เช้านี้เราตำข้าว
โอ้เพิ่นตำข้าวตอนเช้า
โดยเพิ่นเมื่อยก็นอน
<laughs>
เมื่อกี้นี้เขาเห็น
พักผ่อนเนาะ ตื่นแต่เช้าลุกนึ่งข้าวแล้วเนาะน้องคันเนาะ
โดย
อ่าแนวบ่มีผู้หญิงเด้ในเฮือนเพิ่น
โดย
คันอ้ายอ้ายอันแต่งงานพุ่นแล้วจังได้เอ่อเอื้อยไผมาเนาะล่ะเนาะ
โดย
อืมแต่ก็สิยังดนดอกตามเบิ่งเนาะ
ก็
<laughs> ว่าสิได้เอื้อยไผยังดนดอกเนาะ
โดนแล้ว
อ่าลูกผู้หญิงผู้เดียวอยู่เฮือนเด้ตื่นมาก็เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินให้พ่อให้อ้ายแล้วก็ไปอ่าคันคันมีเวียกรับจ้างแม่นรับจ้างเนาะล่ะเนาะ
โดย
ไหวบ่ครับไปรับจ้างก็
ก็ไหวอยู่
<laughs> เฮ็ดหยังแหน่คันคันไปลกมันนี่เฮ็ดหยังแหน่ไปลกมันไปเกี่ยวกับสวนมัน
ก็บ่ได้เฮ็ดหยัง
อ่าซ่อมมันเนาะนำเขาหั้นแหละเนาะ
โดย
หนักบ่
หนักแหละ
หนักแล้วเนาะ
โดย
แต่จำเป็นแน่เนาะหนักเราบ่มีเวียกบ่มีเงินเด้
ก็เราเคยแล้วก็ไปตลอดเดะ
อืม
ไปหารับจ้างตลอดเลย
เคยไปรับจ้างตลอดแหล้วเนาะ
โดย
ก็ต้องก็ก็ถือว่าสิ้นแน่เนาะ
โดย
โฮมโฮมไว้อยู่บ่เงินสมมุติว่าไปเราไปฤดูแบบ สามสี่ บ่อนนี่ส่วนห้ามื้อเราไปเราก็ได้ห้าแสนกีบแล้วเด้
เงินหมดก็ซื้อหลายอย่างนี่แหละ
เออ
ซื้อเครื่องสำอางสำอางแล้วซื้อแหน่เรือนแหน่เนาะ ซื้อหมากเพชรหยังเบิด
อืมๆบ่พอสิได้เก็บเนาะ
โดย
มันบ่คือเราไปได้เงินก้อนบาดเดียวเด้คันเราไปรับจ้าง ไปรับจ้างอยู่ในเมืองอยู่ในตัวเมืองเซโปนบ่อยู่หั่นบ่ผัดก็ได้เงินเป็นก้อนใหญ่ๆมาได้บัดนี้แต่คือว่าแหละเงินเบิดเดือนก็อยากเบิดเงินคือกันแหล้วนะก็มีแต่ สามพัน บาทหรือว่าล้านปลายบ่ฮอด สามพัน บาทนะท่านผู้ชมประมาณ สองพันห้าร้อย บาทล้านห้าอ้ายพยายามนำเสนอความเป็นอยู่ของเจ้าพยายามให้ เอฟ ซี เพิ่นอ่ารู้จักกับน้องหลายๆเพื่อมีผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นยื่นมือเข้าช่วยความเป็นอยู่ของเราอ่าออกโรงเรียนนี่แต่แต่น้อยๆเนาะแต่ปสามบ่
โดย ออกโรงเรียนแล้วไปเอาหลาน
โอ้เหตุผลที่ออกได้
โดย
อ่าๆคือคือบ่เรียนให้จบปห้าเลย
ก็เอื้อยว่าไปเอาหลานเขา ตอนนั้นเขาพักอยู่เนาะ บัดเข้าโรงเรียนละเอื้อยบ่ให้เมือ เอื้อยให้เอาก่อน เราก็เลยเอาก่อน
อืมตอนนั้นเขาปิดเทอมเนาะ
โดย
และเอื้อยน่ะให้ให้ไปเอาหลานซอย
โดย
ไปเอาหลานซอยแล้วทีนี้เปิดเทอมแล้วเอื้อยบ่ให้เมือ
โดย
อ๋อ ของเฮีย
เพราะเวียกเอื้อยยังบ่แล้ว
โอ้เวียกยัง
ก็เอื้อยเราเป็นคน เป็นแม่ครัวเนาะ
อืม
แม่ครัวนึ่งข้าวแล้วเฮ็ดกินให้เขา
แม่บ้านแม่บ้านอยู่ไสนั่นล่ะ
โดย อยู่บ้านดง
โอ้อยู่ในตัวเมืองบ่ดงนี้
โดย
โอ้เจ้าก็ไปเอาอยู่หั่น
โดย
อ่าอ่าออกมาได้จักปีแล้วออกโรงเรียนนะดนแล้วบ่
โดนแล้ว
ดนแล้วเนาะ
โดย
จนบ่จื้อพุ่นละคันอ้ายพิมพ์ไปหานี่พิมพ์ได้อยู่บ่พิมพ์ตอบมาได้อยู่บ่พิมพ์ตัวหนังสือลาวนี่
บ่ได้
บ่ได้เลย
โดย
อ่านออกบ่
อ่านบ่เป็น
เอ้าแล้วไปเรียนฮอดปสามได้จังได๋ซะบัดนี้ <laughs> บ่แล้วเรียนฮอดปสามได้จังได๋โอ้เสียดายเลยเนาะบางคนก็เก่งนะคือน้องตุ้นนี่ก็ปสองน้องตุ้นปสองแต่เก่งเด้ท่านผู้ชมตอบตอบเมสเสจบ่าวจอยนี่ไวอาจจะบ่ถูกแน่แต่เราเข้าใจ
เป็นคนเรียนเก่งแล้ว
อืม
น้องควรก็คือกัน
อืม
ห้องเดียวกัน แต่เรารู้
อ่า อ่า
ข้อยบ่รู้
สมองเขาป้องกว่าเขาว่าซั่นซะ
โดย
อ่าเฮาละปึกเนาะ
โดย
<laughs>
เราเรียนคือเขาอยู่แต่เราบ่รู้
อาๆๆเรียนอยู่แต่บ่ฮู้
โดย
อ่าน้ำนี่น้ำรินเด้เนาะบ่แม่นน้ำประปาเด้อเนาะ
น้ำดิน
เอ่อน้ำรินต่อจากภูเขาบ่ได้ท่านผู้ชมบ่แม่นน้ำประปาเด้เดือนสี่เดือนห้ายังมีบ่น้ำตัวนี้
มี
บ่แห้งบ่
มีแต่บ่แห้งแล้ว
โอ้บ่บ่แห้งแบบนี้เนาะบ่
อืม
อืมๆๆ
โดย
คนตำบลหนองทวนนั่นน่ะ
อ่ะ อ่ะ อืม เฮ็ดเลย
อ้าวหลังจากปอกเปลือกบักหุ่งแล้วก็ขึ้นมาตำอยู่เทิงไปได้ท่านผู้ชมมาบัดนี้บักหุ่งคือสิกรอบดีขนาดเสียงเสียงบักหุ่งกรอบคักขนาดนั้นตำกินดุอยู่บ่ล่ะ
ก็กินอยู่
อ๋อกินอยู่เนาะ
มีหมู่หลายก็กิน
อ่า
กินผู้เดียวมันก็บ่แซ่บ
<laughs> แบบซุ่มแซวกันเนาะล่ะเนาะ
อืม
กับหมู่กับครูกลางค่ำกลางคืนก็ไปลิ้นไปเที่ยวอยู่บ่
บ่เคย
บ่เคยเนาะโอ้
เคยแต่ลิ้นโทรศัพท์
เออ
ลิ้นโทรศัพท์ไปอยู่เรือนเรา เพราะว่าเรือนที่เรามีสัญญาณ
อยู่นี่บ่มีเลยเนาะ
บ่มี
เพื่อนผู้ใดเกาะ
<coughs> เรือนโต โตเขาก่ออยู่ทางหน้า
ข้างหน้าฮะ
โดย
ไปนั่งลิ้นอยู่หัน
โดย
โอ้
แปดโมงแล้วก็มา
อืมมานอน
โดย
แสดงว่าบ่ได้ไปกินลิ้นแบบไปเที่ยวไปนำบ่ได้ไปเนาะแบบดนตรีวงใหญ่ๆมานี่ก็บ่ได้ไปนำเขาบ่
ก็ไปอยู่มีเงินก็ไป มีหมู่หลาย
อ่าไปเลาะ ไปเลาะเนาะ
โดย
ผักกับบอก กระถิน เห็ดสวนผักอยู่หลังบ้านอยู่เนาะ
มีมีผักบ่ล่ะ
อยู่นี่
มีบ่ สวนสวนผักมีบ่
มีแต่สวน
อ่าอ้าวสาวไทยไปอยู่ทางหน้าพุ่นล่ะบ่
อยู่หลังอะไรติ
อยู่หลังบ่สบายดี เอฟซี
ก็คักเลย
ล่ะบ่
มีมีบอดอิง
อ่ามีหม้องที่พักที่พิง
เห็นสวนผักเลยเฮือนนั้นไปนั้นไปซื้อ
อืม
ผักอันสลัดแล้วก็กลับเนาะ
อืม
ล่มได้มันนี้นะ เครื่องแกง
เพื่อนตัวเองก็มีผักสลัดเราให้เอาแต่ว่ากินตำบักหุ่งบ่ได้
อืม อืม
ตามเฟอร์เพิ่นเอา
เลย
อ่าเขาแบ่งไปเอาแลกเปลี่ยนกันเห็น
บ่เราไปแล้วเราบอกเด้เราบอกตอนยังบ่ได้กินนำกัน
โอ้
เพิ่นไปอยู่เฮือน
โอ้ เพิ่นไปเวียกแล้วเนาะ
เลยแต่เพิ่นก็ให้เอา
อืม
เพิ่นว่าเอาจักหน่อยมันก็แก่กินบ่ได้แล้ว
<laughs>
อ๋อแมงบักใหญ่เนาะ
อืม ส่ำสิกิน ตอนนั้นตอนนั้นครูฮูมาแล้ว น้องทวน สบายดี เอฟ ซี นั่นล่ะ
สบายดี
เทียบอยู่นี่ได้รับเทียบนะ
อ่าผักทอกผักเทียมเอาไปให้เพิ่นน่ะสาวผู้ไทยเข้าไปเนี่ย อืมหอมยังวะเฮ้ยหอมกุนๆหอมทั้งพุ่นหรือทั้งพี่ ผู้ได้ทากระแป้ง
มันด้วน
อ่า ธรรมดาแล้วสาวๆมันต้องหอมไว้ก่อนนะ
ไม่เห็นมอมเลยเราไปจ้ะ
ฮะ
มอมซะมอมนะ
อันเพิ่นว่าเพิ่นเมื่อยตำข้าวเพิ่นสิพักผ่อน ส่วนเพิ่นแล้ว
เพิ่นก็เสื่อนเลยได้ละว่าสิถาม
<laughs>
เมื่อยเมื่อยยังเมื่อยตำเข่าบ่ติเพิ่น
เพิ่นตำข้าวหักกันแล้ว ให้น้องพักผ่อน
เราตำข้าวให้เช้า
แม่น ตำข้าวแล้วก็
จะครก ได้ละสองครก
เฮียมาแต่ดองอยู่ ไปงานดองบ่แม่นไปอันนั้นใดไปซอยเวียกเลย มันต้องหนักอยู่แล้วล่ะ
แม่นแล้วก็
บ่ได้นอนอีก
แล้วก็ทางก็ไก่อีกวิละพุ่นเนาะละ
อ่า
ใช่
ต้องเข้าใจเราต้องเข้าใจ
ทางวิละซ้ำ
อืม
เฮ้ยขับรถจักร
เก่งเลยแต่เราก็เก่งนะ
แต่เก่งได้เราขับรถจักร
ห้าสิบกิโลทางยากๆขี้ฝุ่นก็บ่ให้เว้าอีก
แม่นหูแดง
อืม <laughs>
แห้งแดงแห้งแดงตื้ม ตำตำหลายๆเด้อบ่เผ็ดเพราะว่าตำฟืบ หลายคน
คุกเอาบ่สาวไทยคุกเอาบ่
คลุกเอา
คกมันน้อยเด้อ
แม่น เฮ็ดคือเฮาเฮ็ดอัน
คุก อ่าใส่
บ้าน อ่อนเอาไป
สามโมงเนาะไปอ่าไปรวมอีกเนาะ
โดย
ไปนมัสการน่ะนะสามโมงเนาะ
โดย
มื้อนี้ก็อยู่นำอ้ายก่อน
ก็ได้บ่
แม่น
โอ้เออบ่อยู่ดนสำนันดอกอันนี้เพิ่งจะบ่ายอ่ะจักโมงเลยตอนนี้บุ
บ่ายโมง
อืม
ขาก็อยู่นี่บูทูเบอร์ก็อยู่นี่ครบหมด ขาไก่ก็อยู่นี่
นะเอิ้นแม่ค้า
<laughs> ขาทุกสิ่งทุกอย่าง แต่มีแนวได้จักอัน
เอาเฮ็ดหลายๆอย่างมันประสบผลสำเร็จอันหนึ่งก็เขาก็เขาถือว่าสุดยอดแล้ว
นี่แม่นบ่เจ๋งทุกอัน
<laughs> มันเป็นประสบการณ์หมดเด้เฮ็ดหยังก็เป็นประสบการณ์หมด ทุกอย่างคือประสบการณ์นั่นแหละ พุ่นน้องน้องทวนเป็นมือปรุงบ่
นี่เด็กประเดกนี่นะ
เอา เออปลาแดกนี่หมดผักบัวผักหอมมีหมด
จะนั่งน้ำจะนั่งอยู่รถมีเอาลงมาซ้ำ
บ่ได้หาหน่อไม้เด้มื้อนี้
เอา นำจะนางสิไปใส่อัน อันนี้บ่
เพราะว่ายันมันบูดและเพราะว่า
บ่ หมูสามชั้นน้ำน้องใจก็บ่ได้ซื้อเลยเนาะ
แมน
สิเอาหยังกินแต่กระปุ่นหั่นเลยละ
กินแต่ข้าวปุ้นนี่ละ
เอาอีกแล้ว น้ำมุงน้ำหวานเด้
เดี๋ยวน้องขี่รถตืดไปเอา เพราะเฮายันมีครบน้องเด้
อืม สิซื้อเข้ามาย่านบ่พบ
เดี๋ยวน้ำ
บ่มั่นใจเด้
เดี๋ยวน้ำก้อนถ้าเป็นหมัน อืมหอมเด้
หอมปลาแดก
หน่วยใหญ่เนาะมะฮุ่งคนนะ คันได้ขายนี่ได้ ได้คกละสี่ห้าแสนบ่ได้ขายเวียดนาม
ง่ายอย่างนี้
สิไปใส่น้องคัน
ไปเก็บผัก
ไปเก็บผักมากินกับเนาะ
โดย
อ่า ของผู้ใดก็
ของแม่กระดอน
เป็นเป็นพี่น้องกันบ่หรือว่าเป็นเฮือนใกล้เคียงกัน
เป็นเพื่อนใกล้เคียงกัน
อ่าแต่เพิ่นให้เอากินเนาะ
โดยเพิ่นใจดีเด้
แต่ว่าอยู่ใกล้กันเนาะอ่าอยากกินหยังก็เก็บกินโลด
โดย โดย
อ่าส่ำเฮาสิกินเนาะว่าซั่นซะส่ำเฮากินได้
โดย
อ่า เก็บผักบัวผักไอ้ผักสลัดมากินกับมันจังแซ่บ รอยังตอนนี้รอยัง
ถ้าเอากันสามก่อน
อืมเอากระซาม
เวลาใส่ผักมันจะง่าย
เออ
แล้วก็ล้างพร้อมเลยที่คุณก็มีน้ำเด้
โอ้ไปล้างอยู่หั่นเนาะ
โดย
เอาเฮาล้างอยู่พี่ก่อนก็ได้
มันคือก็ได้
เพราะว่าอยู่หั่นมีคนอาบน้ำเด้
โดย
<laughs> เดี๋ยวเราจะไปถ่ายติดคนอาบน้ำบ่ได้เด้เพิ่นหายเด้ รอน้องเพิ่นไปเอากระซามก่อนท่านผู้ชมเฮาก็ไปเด็ดผาไป อ่า โอ้ลมเลยท่านผู้ชม เข้ากุดเวียดเด้ก็สิมีลม
เพราะว่าแต่เช้านี้ว่าเพราะแดดเนาะ
แม่นเมื่อวานนี่แห้งแดดแล้วเมื่อวานนี่
โดย
เมื่อวานแดดจนหัวแตก มามื้อนี้หนาวอีกโอ้ยปรับปรับอันนำบ่ทันเลย เฮือนเพิ่นมีหัวอ้อมข้างในเนาะล่ะเนาะ
โดย
คักดอก มีห้องน้ำข้างในเด้อ เฮือนน้อง คันนี่ยังบ่มีห้องน้ำบ่ล่ะ
ยังบ่ได้มี
ยังเนาะ
โดย
อ่า นี่สวนผัก ยอมแยม โอ้ลมแรงเลยท่านผู้ชม อืม
สวนผักของเรา
พอดีกินเลยแหละผักสับนี่ แนมกล้องนี่ล่ะเด้อ คือน้องคันคือบ่ปลูกบ่ปลูกผักเองซะ
น้องบ่นี่มีบ่อนเฮ็ดเด้น้องก็เลยบ่ได้ปลูก ถ้าน้องมีบ่อนเฮ็ดน้องก็สิปลูกอยู่ผัก
โอ้บ่
ปลูกเอาไว้กินสบาย
บ่มีดินบ่
โดย
อืมมันก็ลำบากอยู่เนาะซ้ำซ้ำปลูกผักนี่ก็บ่ได้บ่ดินน่ะ
บ่ได้
เป็นสวนอืม
น้ำมันจะนะ
เขาลกแบบนี้แน่เนาะผักเนาะบ่ได้เด็ดเอาเลยเนาะมัดไปแต่พี่ล่ะอืม
ไอ้พูดนะ
Rự nên này hả?
อืม
เอาเอาแบบยับๆกันมาแบบบ่ต้องเอาเป็นหน้าเดียว
เฮ็ดแกะนะ
Thứ ba.
เล็ดแกะ
ลูกยังเลยแต่
ผู้นี้หลานบ่
ด้วย
อืม
เป็นน้องลูกน้าสาว
โอ้เก็บผักไปกินกับส่วนเราก็น้อยๆเดียวนะท่านผู้ชมผักหอมนี่ก็ไปบ่ผักหอมเนาะบ่เอาก็อย่า
แม่ก็จะบอก
อ่าเอาแต่ผักสลัดนี่แหละ
ตัวนี้มันบ่งามไปเอาอยู่พุ่นก็ได้
อืมตัวใด
เด้ตัวนั้น
สวนนั่นบ่
เด้อ
อ่าเอาแต่ผักอันนี้แหละเอาผักผักผักสลัดนี่แหละได้เรื่องแล้ว
เอาแต่ผักสลัดไว้
อืมผักสลัดหรือคันมีผักหอมเปรย์ก็ได้
หัวเปบ่ได้มี
อ่าแนวมันกินกับเด้
แม่ไอ้ปะปู
เอามาล้างแล้วบาดนี้ได้มาแล้วก็โอ้พอสิล้างแล้วนี่ก็โดนเติบเลยเนาะเร่งมือได้หลายทางพุ่นกำลังคุกอยู่แค่ในน้ำสะดวกอยู่เฮือนเพิ่นนะน้ำรินต่อมาจากภูเขาเนาะบ่แม่นน้ำประปาบ่มีรายเดือนก็ถือว่าประหยัดเงินไป เขาต่อมาแต่ไสล่ะไกลบ่น้ำน่ะ
ใช่
น้ำ
โดย
ไกล
โดย เวลามัน นั่นเด้เขาปอดสวนเขาแล้วก็ เฮ็ดรถพอดเฮ็ดขาดมาต่อแล้วก็ไปต่อเอาอีก
โอ้
ไปแปลงตลอดนะ
แปลงตลอดเนาะ
โดย
โอ้โอ้มันมันท่อนี่มันต่อมาผ่านสวนเขาเนาะ
โดย
อืมแต่ภูเขาพุ่นเลยเนาะแต่ภูพุ่นเลยน้ำเนาะ
โดย
น้ำใสได้น้ำห้วยตัวใด
น้ำหวยบ่ฮู้
อืม โอ้แถวนี้ไปหาอยู่หากินอยู่ไปซ่อนดูอยู่บ่เจ้ากะ
ต่อไป
ไปอยู่บ่มื้อหน้าแดดร้อนไปซ่อนเนาะ
โดย
มื้อนั้นว่าสิชวนไปซ่อนอยู่แต่บ้านหนองใจพู้น แต่ว่า ติดภารกิจด่วน ป้าบ่เจ้าบ่สบายเด้มื้อนั้นก็เลย ไปเวียดเลยไปยาม ป้าอยู่แต่เมืองเวียดพู้น เอฟ ซี ถามว่าเป็นคนลาวหรือเป็นคนเวียด เป็นคนลาว แต่ป้าบ่จอยแต่เอาเอาไปสร้างครอบครัวอยู่เมืองเวียด
ไม้คือกุ ไอ้กุมันน่ะ นะ ดาว แล้วดาว ไป
อืม เฮือนน้องทวนเพิ่นก็มีบ่ห้องน้ำ
มีแต่ยังบ่แล้วนี่เด้ห้องน้ำเรา
อืมยังบ่ทันแล้ว
แต่เฮ็ดยังบ่แล้ว
อืม
แต่พอแล้วปะนะปะแม่เราก็บ่ได้เฮ็ดเลย
โอ
เพื่อน้เราก็คือกัน
เขาพอพอเพิ่นหย่ากับแม่เลิกกับแม่เนาะ
โดย
ก็เฮือนซานบ้านช่องก็บ่สมบูรณ์บ่แล้วเลยเนาะ
โดย
อ่าแม่เพิ่นก็ยังอยู่ล่ะว่าเดี๋ยวนี้ก็
อยู่
อยู่เนาะ
โดย
อ่าแต่แม่เพิ่นยังบ่บ่ได้เอาผัวใหม่บ่
นะ
ยังเนาะ
เออเอาแล้ว
เอาแล้วเนาะ
โดย
อ่า
มาเด้อมาเด้อหิวข้าว
มาเด้อมากินตำหุ่งเด้อ
มาเด้อกินตำบักหุ่งเด้อ
เอา
ชาวผู้ชายหิวข้าวเอาต้นนะ
อันนี้ก็เข้าทั้งข้างแล้ว
จานมาแล้วจานบานแบ่งกัน <laughs> หมด <laughs> เขายังไม่ได้กิน หมดแล้วทั้งละ
อืมเขานี่คืองามแท้เขาซื้อเลยเนาะ
โดย
มาเด้อท่านผู้ชมเด้อ นั่งบังอันน้องคันแล้วก็บ่จัก
อืม
คนให้โตได้น้อยนะ คือบ่เห็นมีน้ำให้
อันนี้น้ำ
อื้อป๋ากินสามคนเลยเนาะ
แม่นสี
สี่คน
อืม
ว่าลุงที่กะโยหมดบ้านพุ่นละแบ่งไปจานนึงตับเลยเนาะ เต็มจานนึงแบ่งไปหั่น
โอ้ เผ็ดเนาะ
ดี น้องหมอม ใบมาครับ
อืมจะหายบ่มีแนวตับเลย
ขอแก้มเลย
อืม พอจะยันลง
นี่ผักเลยเนี่ย เขากินแต่ละมื้อมีผักกับมันยังลง
ได้ค่ะ
ทำมาหุ้งมาผักสลัดมันก็เฮากันเลย
โอ้แซ่บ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  เดี๋ยวซีนมาใส่อยู่ในให้แซ่บแล้ว ปิ่งหมู
เรียกมันมาขายไปเนาะ
โอ้โหเบียดใช้เข้ามาเดี๋ยวนี้
มันมีเวียดเฮามาเลาะขายบ่แต่ละมื้อ มีใช่บ่
มีอยู่เวีย
อ่ะท่านผู้ชมขออนุญาตกินก่อนได้บัดนี้ขอจบคลิปไปก่อนเด้อท่านผู้ชมพบกันใหม่ใน
เออ
อี พี หน้าสำหรับ อี พี นี้ สบายดีอ่ะน้องๆสบายดีเพิ่นนะ
สบายดี สบายดี
หาแล้ว
ปิดกล้องกินได้บัดนี้